สวัสดีครับ พบกับทางบ้านบ้านมนตานะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของอาถรรพ์เบญจเพสนะครับ เรื่องที่ทุกคนควรรู้ นะครับ พร้อมรับมือเพื่อใช้ชีวิตให้ราบรื่นนะครับ ต้องบอกกันก่อนว่าคลิปนี้เนี่ย ต้องใช้วิจารวิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เบญเนี่ย หมายถึงห้านะครับ เพศเนี่ยหมายถึงยี่สิบ พอรวมแล้วเนี่ยเท่ากับยี่สิบห้าตามความเชื่อของคนไทยเรานะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณที่ช้านานมาแล้วเนี่ย เชื่อกันว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยย่างเข้าสู่เบญจเพสเนี่ยก็คืออายุย่างเข้ายี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเนี่ย มักจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่อันตรายมากนะครับ เขาเรียกว่าเป็นช่วงของจุดเปลี่ยนของของชีวิตนะครับ บางคนดวงตกเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ย อาจจะเป็น อาจเป็นช่วงที่เรียกว่าเสี่ยงกับความตายก็เป็นเป็นได้นะครับ แต่ถ้ามุมมองเนี่ยของศาสตร์สมัยใหม่นะครับ โห โหราศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเขาจะมองแบบอนุกรมนั่นหมายถึงว่า พอครบสิบสองปีเนี่ยนะครับเขาก็จะจะมีเบญจเพสหนึ่งครั้ง นะครับ ก็คือ ถ้าเราแบ่งเป็นเป็นช่วงอายุเนี่ย จากสิบสองถึงย่างสิบสามเนี่ย นะครับก็จะมีการเปลี่ยน ในเรื่องของเป็นเป็นเบญจเพสช่วงแรกนะครับจะเป็นช่วงที่ ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของอายุเนี่ยจะอยู่ในความปกครองของผู้ใหญ่หรือผู้ผู้ปกครองนะครับ ซึ่งเปลี่ยนจากเขาเรียกเด็กเล็กเนี่ยมาเป็นในเรื่องของเด็กโตนะครับ ช่วงที่สองเนี่ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้านะครับหรือยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นช่วงสองปีอันอันตรายมาก เขาบอกว่าจะมีผลกระทบในเรื่องของ การปรับตัวนะครับ ผลผลกระทบก็คือพูดง่ายๆว่า เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เป็นช่วงแรงนะครับบางคนเนี่ย ถ้าเราดูจาก ความเชื่อที่มันผ่านมาเนี่ยเบญจเพสเนี่ยหลายคนเสียชีวิต กันเยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะทำให้หลายคนเนี่ยกลัวพอเข้าตัวเองเข้าอายุยี่สิบสี่ย่างย่างยี่สิบห้าหรือยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกเนี่ย ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่บางบางท่านเนี่ยก็จะกลัวลูกหลานเนี่ยมีอันมีอันเป็นไปหรือต้อง มีผลกระทบในเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆ นะครับ <coughs> ช่วงอายุต่อไปเนี่ยก็คืออายุ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นในเรื่องของ ผลกระทบก่อนนะครับก็อาจจะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับ อาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งหรือมีการขัดในเรื่องของหน้าที่การงานกันเยอะนะครับ แต่ถ้าอีกช่วงหนึ่งเนี่ยที่เป็นช่วงที่สี่เนี่ยก็คืออายุสี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้าเนี่ย ตรงนี้จะมีผลในเรื่องของสุขภาพละ นะครับเขาเชื่อกันว่า บางคนที่ เคยร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีเนี่ยพออายุในราวๆช่วงนี้เนี่ย มักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมานะครับ อาจจะมีโรคประจำตัวหรือบางคนอาจจะเจ็บป่วยนะครับ หรือบางคนดวงไม่ดีเนี่ยอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะครับ และอีกช่วงหนึ่งเนี่ย จะเป็นช่วงหกสิบถึงหกสิบเอ็ดปีนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเขาเรียกว่า ถ้าเป็นใครทำงานราชการก็จะเรียกว่าช่วงเกษียณอายุ นะครับ ช่วงเกษียณเกษียณอายุเนี่ยนะครับเปลี่ยนจากคนวัย คนวัยทำงานเข้าสู่คนคนชรา นะครับ ถ้าลองสังเกตกันกันดีๆนะครับหลายคนที่เขา ป่วยเขามักจะจะป่วยหลังจากการเกษียณอายุไป นะครับถ้าบางคนเนี่ย พอเกษียณอายุได้ไม่นานก็มักจะมีการเสียชีวิต นะครับ จากโรคภัยไข้เจ็บก็ดีจากอุบัติเหตุก็ดีเนี่ยนะครับเขาก็เลยมี ความเชื่อว่า มันเกิดจากช่วงอายุของเบญจเพสที่แบบอนุกรมก็คือสิบสองปี <coughs> การรับมือนะครับเขาก็บอกว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ตามนะครับเราต้องมีสตินะครับ ไม่ประมาท แล้วก็มองโลกในแง่ดีหรือในในเรื่องของการ คิดคิดทำบวกนะครับ แล้วการการ การแก้ไขหรือการแก้เคล็ดของอ่า ในเรื่องของอาถรรพ์ เบญจเพสเนี่ย เขาบอกว่าให้ทำบุญนะครับเสริมดวงฝึกสมาธิหรือขอพรกับสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บริจาคโลงศพ นะครับ อะไรพวกนี้ที่ทำแล้วเราเนี่ยเกิดในเรื่องของความสบายใจนะครับก็ขอให้ทำไป นะครับ บางคนก็ แต่สิ่งที่บ้านมุตาเราอยากแนะนำเนี่ยนะครับก็อยากจะให้หาสิ่งเสริมนะครับ ที่เป็นมงคลติดตัวคุ้มครองนะครับ เพื่อให้เราเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราอยากจะแนะนำนะครับก็คือ เป็นเรื่องขององค์หลวงปู่ทวดเนี่ยฮะที่ผม ตัวบ่อยๆแนะนำ หลวงปู่ทวดเนี่ยทางบ้านมุนตาเราได้ทำรุ่นหลังเต่ามหาโภคทรัพย์มานะครับ จะเป็นพระเนื้อผงนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นแบบองค์เล็ก นะครับ ซึ่งจะมี มวลสารที่สำคัญก็คือว่านร้อยแปดนะครับ แล้วก็สมิงเหล็กไหลตาน้ำ นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของสเกล่า นะครับ หลวงหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระที่คนไทยเราให้ความนับถือนะครับ มาโดยมาโดยตลอด เพราะเราเชื่อกันว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยใครมีหลวงปู่ทวดติดตัวนะครับ ก็จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย และที่สำคัญคือไม่มีตายโหง นะครับ แล้วยิ่งเราได้มวลสาร ที่นำมาทำเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ อย่าง พุทธคุณของว่านร้อยแปดเนี่ยเราเราก็จะเชื่อว่า พุทธคุณเนี่ยของว่านร้อยแปดเนี่ย ดีสารพัดเลยครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของสมิงเหล็กไหลตาน้ำเนี่ย สมิงเหล็กไหลตาน้ำก็จะเป็นในลักษณะแบบเนี้ย นะครับ ที่เราเห็นเนี่ย สมิงเหล็กไหลตาน้ำเนี่ย ส่วนมากที่เราจะพบเจอกันเราก็จะเจออยู่ในในถ้ำอาถรรพ์นะครับ อย่างที่เราได้มาเนี่ย เราก็จะส่วน ช่วงหลังๆเราจะได้มาจากเขามคึม นะครับ สมิงเหล็กไหลตาน้ำจะเกิดจาก เขาเรียกว่า แอ่งน้ำที่มีน้ำตกจากข้างบนเนี่ยเข้ามาสู่ข้างล่างแล้วมีการขังเอาไว้นะครับ <coughs> สมิงเหล็กไหลตาน้ำเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสี ออกน้ำตาลแดงนะครับ แล้วบางอันเนี่ยบางชนิดจะมีสีเขียว สีเขียวเนี่ยเราเชื่อว่าเกิดจากในเรื่องของ ตะไคร่น้ำที่อยู่ตรงนั้นนะครับเลยทำให้เหล็กไหลตาน้ำเนี่ยซึมซึมซับของ พลังตรงนี้ไปด้วยก็เลยทำให้มีในเรื่องของสีเขียว สมิงเหล็กไหลตาน้ำเนี่ยจัดเป็นเหล็กไหลที่ พญาสมิงเหล็กไหลตาน้ำจัดเป็นเหล็กไหลที่ มีฤทธิ์นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับทำเป็นมวลสารหรือนำมาติดตัวได้นะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราแนะนำนะครับก็คือ ในเรื่องของแร่เขามคึมที่เรามาแกะเป็นกุญชรวาลีหรือบางคนเขาจะเรียกว่าช้างน้ำนะครับ ตามธรรมดาเนี่ยนะครับช้างเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเป็นสัตว์ที่มีในเรื่องของอา อายุยืนนะครับแต่ช้างน้ำเนี่ยจะมีความแปลกกว่าช้างทั่วๆไปก็คือเขาอาศัยอยู่ในน้ำได้ ครึ่งบนจะเป็นช้าง ครึ่งล่างจะเป็นปลานะครับเขาบอกว่ามักจะอยู่ในป่าลึกหรือ ในในป่าหิมหิมพานต์นะครับซึ่งว่า อันนี้เราก็ได้อัญเชิญในเรื่องของ แร่ขาวคืมที่เรียกว่าไพดำนะครับเป็นแร่ขาวคืมที่มีฤทธิ์เนี่ยเอามาแกะเป็นในเรื่องของกุญชรวาลีหรือในเรื่องของช้างน้ำ นะครับ จึงเหมาะที่สำหรับติดตัวได้นะครับ จะทำให้คนที่ห้อยเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับ แม้กระทั่งสิ่งที่เกิดจากสัตว์ ใหญ่ก็ตามนะครับ เพราะอย่างขนาดช้างน้ำที่เป็นช้างขนาดเล็กนะครับ เป็นช้างที่มีรูปร่างไม่ใหญ่ ซึ่ง จะใหญ่กว่า กล่องไม้ขีด สักหน่อยแต่ว่า คนเชื่อว่า งาของช้างน้ำเนี่ยแม้กระทั่ง ช้างใหญ่เนี่ยยังกลัวเลยนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราแนะนำ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่เนี่ย นะครับเป็นเขี้ยวเสือพญามังกร นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยใครมาติดติดตามทางบ้านมุนตาเนี่ยเราก็จะเคยได้เห็นแต่เขี้ยวเสือเสียนเสียนพญานาคนะครับ ซึ่งตอนนี้บ้านมุนตาเรา พอนี้ปีนี้เป็นปีของปีปีปีมะโรงนะครับซึ่งเป็นปีงูใหญ่เนี่ย คนจีนเราเนี่ยเชื่อว่าเป็นปีของ อ่าฮกหลงนะครับก็คือพญามังกรทองเราก็เลยอัญเชิญในเรื่องของพญามังกรกับเขี้ยวเสือเนี่ย มาอยู่ในเครื่องรางชุดเดียวกันนะครับ พญามังกรเนี่ย คนจีนจะถือว่า มีอำนาจวาสนาบารมีนะครับเป็นตัวแทนของฮ่องเต้นะครับ เขี้ยวเสือก็เช่นเดียวกัน ในเรื่องของ อำนาจวาสนาบารมีดังนั้นเนี่ยเครื่องรางพอเอามารวมกันเนี่ยนะครับจะเป็นสุดยอดเครื่องราง ทางด้านโชคลาภวาสนาบารมีซึ่งใครติดติดตัวไว้เนี่ย นะครับจะป้องกันในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ เหมือนที่เราทราบกันนะครับ เครื่องรางจากเขาคึมนะครับ ก็เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะครับที่โบราณก็เชื่อกันนะครับว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในอยู่ในตัวเองมีเทพเทวาคุ้มครองนะครับ ผมเชื่อว่านะครับการที่เรานำของดีตามธรรมชาติแล้วมาแกะเป็นเครื่องรางในรูปแบบดีๆเนี่ย ไม่ว่าจะแกะเป็นรูปแบบไหนความศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นไปตามรูปแบบนั้นนะครับ ยิ่งประจุพุทธคุณครบถ้วนเนี่ยจะจัดเป็นสุดยอดเครื่องรางในในตำนานเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ฝากคนคนสายมูนะครับ อย่างพวกพวกเราด้วยนะครับถ้าใครมองหาสิ่งเสริม หรือว่าใครกลัวในเรื่องของอาถรรพ์เบญจเพสนะครับ ตามช่วงอายุที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะครับ สิ่งเสริมที่เป็น เครื่องรางที่เป็นเขาเรียกว่าธรรมชาติเนี่ย จะช่วยให้เราคลายกังวลในจุดนี้ไปได้นะครับอันนี้ก็ขอฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเรามาดูในเรื่องของ อ่าประคำ ที่เขาเรียกว่าเป็นประธรรมประคำในเรื่องของสิ่งอาถรรพ์สิ่งลี้ลับเป็นประคำของพญานาค นะครับ มาลองฟังกันดูว่า ประคำที่เรียกประคำชะโนดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับติดตามได้ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ